โอ้โห สุดยอดมากทั้งคู่เลยนะฮะ
ขอบคุณค่ะ
สักนิดหนึ่งนะฮะก่อนที่จะเข้าคำถามอยากให้ทักทายแฟนๆแล้วก็ทุกคนที่มาที่สักนิดหนึ่งฮะ
อืมสวัสดีครับ Jeff Satur ครับ Hi guys, it's me Jeff Satur. I'm here with with who?
สวัสดีค่ะ อิงฟ้าค่ะ
คือในตอนแรกเราเห็นตัวอย่างภาพยนตร์นะฮะในนั้นคือแบบฟาดฟันกันสุดๆแล้วก็มีช็อตเด็ดเยอะมากๆวันนี้มาบนเวทีเพลงนี้เพลงรักก็แบบฟาดฟันกันไปมากๆนอกจอถามจริงมีการแบบฟาดทุเรียนใส่กันบ้างไหม
เออในหนังอาจจะฟาดฟันกัน
ครับ
หนักหน่วงนิดหนึ่งแต่ว่าในความจริงเราผมชื่นชมเขามากในฐานะนักแสดงคนหนึ่งที่แบบ
อืม ครับ
professional ก็เก่งมากครับผม
ครับอิงฟ้าครับทำงานกับเจฟเป็นไงบ้าง
ก็สนุกค่ะ เป็นคนที่ลุยๆเหมือนกัน แล้วก็ความที่เราคล้ายกันในความเป็นศิลปินด้วย พอทำงานแล้วก็มันมันเหมือนมีแบบ attitude ไปในทางที่เดียวเอ่อทิศทางเดียวกัน มันก็เลยออกมาแบบ
ที่ดี ครับ
อย่างในหนังเลยค่ะ ระเบิดระเบ้อมาก
อืม
ใช่ค่ะ
ที่บอกว่าในตัวอย่างนี้แค่หนึ่งเปอร์เซ็นต์เท่านั้นจริงไหมใช่ไหม
ใช่ค่ะเพราะว่า
อ่า
แต่ว่าถ้าใครที่ดูแล้วนะคะ หรือว่าวันที่ ยี่สิบสอง ที่เข้าไปดูแล้วเนี่ย ในช่วงที่มันอาจจะมีการหักมุมก็ได้
อืม
อย่าเพิ่ง spoil นะคะ
โอเคนะฮะซึ่งเดี๋ยวเราจะได้คุยกันเต็มๆแน่นอนนะฮะกับสองท่านนี้นะครับแต่ว่ามีเรื่องหนึ่งที่น่าสนใจมากๆขออนุญาตนิดนึงนะฮะ
ครับผม
โอเค ก็คือเจฟเนี่ยเล่นเป็นทองคำแล้วอินมากๆฮะถึงขั้นทำเพลงประกอบภาพยนตร์
ครับ ครับ ใช่
เจฟมาเล่าให้ฟังหน่อยฮะ
ครับผมก็จริงๆด้วยความที่ชื่นชอบการที่แบบเข้าไปเป็นตัวละครอะไรเงี้ยเรารู้สึกว่าวิธีการที่จะแบบ
อืม
ตีความอารมณ์ที่มันแบบบางทีมันคุกรุ่นอยู่นะเราเล่นไปแล้วอะไรเงี้ยเรารู้สึกว่าทำยังไงดีแล้วก็เหมือนเราคุยกับพี่ๆ จี ดี เอช อะไรเงี้ยแล้วเขาบอกว่าเออถ้ามีเพลงประกอบสักเพลงหนึ่งอะไรแล้วก็เลยคุยกันว่าผมลองเขียนออกมาโดยที่ใช้ความเป็นตัวละครเนี่ยครึ่งหนึ่ง
อืม ครับ
แล้วก็ความเป็นเจฟซาเตอร์ครึ่งหนึ่งเพื่อผสมออกมาให้มันเป็นแบบว่า เพลงที่มันแบบฟังแล้วรู้สึกว่าเข้าเนื้อเหมือนแบบหนังเรื่องนี้แบบรู้สึกว่ามันมาด้วยกันจริงๆอะไรเงี้ย
เกิดจากความอินมากๆของเราเพลงนี้ชื่อว่าอะไรครับ
ครับผม อ่าเหมือนวิวาห์ครับผม
เหมือนวิวาห์นะครับซึ่งข่าวดีก็คือเดี๋ยววันนี้เราจะได้ฟังเจฟร้องเพลงนี้สดๆบนเวทีนี้ครั้งแรกในโลกฮะ
ครับผม
พร้อมไหมครับ
พร้อมก็ได้ครับ
อ่าซึ่งอิงฟ้าครับเดี๋ยวเราลงไปนั่งฟังกันก่อนด้านล่าง
ได้ค่ะ
นะครับโอเคนะฮะ ส่งไปที่เจฟเลย
ท่ามกลางหมู่ดอกไม้มากมาย ทันได้ฝนกลับรังแก เหยียบตรงใจ ฝนร่วงโรยตั้งรักลงลาย ไม่มีรักจริงจากใจ จากผู้ใด เมื่อฉันได้พบเธอ ลมฝนที่ได้เจอมันก็เปลี่ยนไป จากเคย ลมพัดแรงเท่าไร เพียงและพอเท่าใดแต่เมื่อฉัน มี เธอ อยู่ อยากมาฟังเธอลงมา ฟ้านั้นอวยพรให้ความรักของเราทั้งสองพร้อมเข้าไป ในพลันดอนหากเท่าไร หากเท่าไร จงยื่นมือให้ฟ้าของเธอ ฝนที่เทลงบนเราดังงานนี้ หากวันใด เจอพายุ พัดไปกลัวสักเท่าไร ต่อไม่ฟ้องสาดของใจ รักจากเธอ นั้นปลอบฉันหากเท่าไร หากเท่าไร จงเต้นรำยามฟ้ากระหน่ำขอแค่เพียงเธอทุกทุกวันก็เป็นเหมือนวิวา รักที่เคยได้พบและผ่าน ในวันนี้เป็นดังเงา เฝ้ารังควาน ขังฉันอยู่ในกรงน้ำตา แต่เธอพาใจฉันออกมา แต่เมื่อฉันได้พบเธอ ลมฝนที่ได้เจอมันก็เปลี่ยนไป จากเคย ลมพัดแรงเท่าไร เพียงและปานเท่าใดแต่เมื่อฉัน มี เธอ อยู่ อยากมาฟังเธอลงมา ดาวฟ้านั้นอวยพรให้ความรักเราทั้งสองพร้อมเข้าไป ในพลันดอนหากเท่าไร หากเธอเลยจงยื่นมือให้ฟ้ากับเธอ ฝนที่เทลงบนหน้าเราดังงานนี้ หากวันใด เธอพายุ พัดไม่กลัวสักเท่าไร ต่อให้ฟ้องสาของฉัน เธอนั้นปลอบฉันหากเท่าไร หากเท่าไร จงเป็นเรายามฟ้ากระหน่ำเขาแค่เพียงจะจบทุกวันก็เป็น เหมือนว่า โอ้
ขอบคุณครับ JeffSatur ฮะ โอ้ เหมือนเราตกอยู่ใน